สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาว ธาตุดินนะคะ ในหัวข้อ เงียบหรือคุยกันน้อยมาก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 นะคะ เราจะมาอัปเดตพลังงานกันนะคะ แน่นอนเป็น random นะคะ มันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนและพลังงานสามารถสลับข้างกันได้นะคะ อย่านำคำทำนายไปซีเรียส ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุดนะคะ สามเดือน หกเดือน ปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าเราพลังงานเชื่อมโยงถึงกันได้ณช่วงเวลานั้นๆนั่นเองนะคะ เอาละค่ะชาวธาตุ ดินนะคะมังกรพฤษภกันเงียบถึงคุยกันน้อยมากๆตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นยังไงเงียบถึงคุยกันน้อยมากๆนะ ดูตอนนี้ก่อน เอ่อมีไพ่ชาวเมษชาวกุมชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะก็นิ่งๆอ่ะ แต่ว่ายังมีคุณค่าต่อใจ อืมสถานการณ์ตอนนี้ออมมีความรู้สึกว่า เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นได้ไม่นานมาก นะคะหรือว่า เป็นการเริ่มต้นที่ เหมือนเจอคนถูกใจอ่ะก็ได้นะคะเป็นการเพิ่งจะได้เริ่มต้นตั้งหลักกับใครสักคนหนึ่งที่เหมือนจะมั่นคงมากๆเลยแล้วก็มันมีความถูกใจมีความผูกพัน นะคะ แต่ว่าออมก็ไม่รู้ว่ามันห่างไกลกันมันรักทางไกลหรือว่าความสัมพันธ์มันสบายๆแบบไม่ได้ผูกมัดอะไรกันในบางเคสเนี่ยลงทุนทำธุรกิจ กิจการงานด้วยกันนะคะในบางเคสเนี่ย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูเป็นบอสเป็นหัวหน้า นะคะเป็นคนระดับสูงคนผู้อาวุโส วุฒิภาวะสูงกว่าก็ได้หรือจะเป็นแบบฝรั่งต่างชาติก็ได้ นะคะทีนี้ความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆมันเริ่มต้นมาค่อนข้างดีนะมันดูเหมือนจะดีค่ะเออมันดูเหมือนจะดีแล้วก็เหมือนกับมันมันมีคุณค่าแล้วก็ผูกพันลึกซึ้งแต่ว่า ความถูกใจความพึงพอใจใดๆก็ตามนะที่ที่มันดูจะดีอ่ะ มันกลับ มีคำว่า นิ่งแล้วก็แบบดูอ่านยากอยู่ในทีอ่ะความสัมพันธ์เนี้ย อาจจะเพราะ ภาพลักษณ์ ทางสังคมตำแหน่งหน้าที่การงานหรืออีโก้ หรือความเป็นต่างชาติที่มันสมมตินะมันด้านภาษามันอาจจะ ไม่ได้คล่องในการสื่อสารกันก็ได้ไงมันเลยทำให้สถานการณ์แบบก็ค่อนข้างที่จะดูนิ่งๆดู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 อ่านยากสักนิดนึงอะ เออดูมีความเฉยๆอยู่ในสถานการณ์เนี้ย นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าพวกคุณข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องการเงินการลงทุนก็คงจะยังเป็นเรื่องนั้นอยู่นะคะเอาเรื่องเงินมาก่อนเอาเรื่องผลประโยชน์มาก่อนเอาเรื่องการลงทุนมาก่อน นะคะ บางทีความสัมพันธ์เนี้ยมันห่างกันเพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนทะเยอทะยานมากๆก็ได้ นะมัวแต่ไปบ้างานมัวแต่ไปสร้างความมั่นคงเอาเรื่องเงินมาก่อนก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยดูแบบ กลายเป็นแบบมีระยะห่างระหว่างกันนะคะแล้วก็เกิดอ่านยากอะไรขึ้นมานะคะดูนิ่งดูเฉยๆอะไรขึ้นมา อืม แต่เอามาว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกมันวิ้งว้าวนะ ใช้คำว่าวิ้งว้าวแบบว่า เออ มันก็มีความถูกใจ มันก็มีความแบบใช่ในตัวมันนะ อืม อาจจะมัวแต่ไปทำมาหาเงินก็ได้นะเนี่ยนะคะ เอาล่ะ เรามาดูสักหน่อยว่าเขาคิด เอ่อ เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุดินบ้าง เงียบถึงคุยกันน้อยมากๆ เขารู้สึกยังไงกับธาตุดิน เขารู้สึกยังไงกับธาตุดิน มีไพ่ชาวมังกรนะคะ เอ๊ะ ออมได้โชว์ไพ่บางอย่าง <laughs> อุ๊ย ออมเบลอขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวนะ เขารู้สึกยังไงกับธาตุดิน อืม เขาดูแบบมีข้อจำกัด เป็นคนมีข้อจำกัดในตัวเองหรือเปล่าอ่ะ เช่น เป็นคนมีหนี้มีสิน เป็นคนมีอะไรติดพัน เป็นคนมี มีสุนัขมีลูกมีเต้า มีภาระอะไร มีห่วงคล้องคออะไรไหม อะไรเงี้ย นะคะ เออ หรือว่าเขาเป็นคนรักอิสระมากๆ ออมมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขารู้สึกได้ว่ามันมีข้อจำกัดอะ มันมีข้อจำกัดแล้วมันก็แอบ toxic อยู่เหมือนกัน ความสัมพันธ์มันไม่ได้ผูกมัดอะไรกัน อิสระเสรี ดูเหมือนกับเขาก็อยากจะเอาชนะเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปขยี้กันว่าเขาอยากเอาชนะอะไร แต่เขารู้สึกว่าเออความสัมพันธ์มันก็ toxic อยู่เนาะ ถ้า toxic แบบนี้ ก็เป็นโสดดีกว่า อ่ะสมมตินะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเออถ้า toxic แบบนี้เป็นโสดดีกว่า ถ้าข้อจำกัดมันเยอะอย่างนี้ เป็นโสดดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย ออมเลยไม่แน่ใจว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยอยากเอาชนะคุณในแง่ไหน เดี๋ยวเราไปถามกัน คนคนนี้เขาต้องการเอาชนะอะไรชาวธาตุดิน คนคนนี้ต้องการเอาชนะอะไรชาวธาตุดิน มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวมีนนะคะ เขาต้องการเอาชนะอะไร เหมือนอยากเอาชนะความคลุมเครือค่ะ เช่น ถ้ามันเป็นรักทางไกล อยากจะเอาชนะในการที่ เอ้ย ทำยังไงให้มันได้ไปมาหาสู่กัน สมมตินะ ทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้ไปไปมามาไปมาหาสู่กันได้ ทำยังไงถึงจะเอาชนะระยะทางที่ห่างไกลกันได้ นะคะ หรือเขาแค่อยากเอาชนะความคลุมเครือ อืม ออมมองว่าจริงๆแล้วคนคนนี้เป็นนักพัฒนาหรือว่าเป็นคนอยู่ไม่สุขนะคะ เป็นคนแบบมีไฟในการที่จะมุ่งมั่นในการทำความสัมพันธ์น่ะ ให้มันสำเร็จให้จงได้แต่มันดันคลุมเครือแต่มันดันไม่ชัดเจนหรือเปล่า ออมมองว่าเขาต้องการพัฒนาความสัมพันธ์นี้หรืออยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ประสบความสำเร็จได้ อยากพัฒนาได้ อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เลยมีพลังงานในเชิงแบบ อยากเอาชนะความคลุมเครือ หรือเอาชนะระยะทางนะคะ อืม แล้วเขาคิดจะทำยังไงต่อไปอ่ะ แล้วเขาคิดจะทำยังไงต่อไปกับธาตุดิน เขาคิดจะทำยังไงต่อไปกับธาตุดิน ก็จะผูกมิตรแบบ ตามความจำเป็น จากไพ่ออมมีความรู้สึกว่าเขาจะขอโทษนะแอบติดหยิ่งหยิ่งนิดนึง นะคะ แต่ความหยิ่งนั้นมันอาจจะเกิดจากการที่เขาก็มีกรอบความคิดเป็นของเขา เขาเป็นคนตัวเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็รู้จัก ในการที่จะ บริหารจัดการความสัมพันธ์ได้ คือเป็นคนฉลาด เป็นคนรู้วิธีเข้าวิธีออก เป็นคนรู้ว่าจะต้องทำยังไง ออมมองว่าจริงๆคนคนนี้รู้ค่ะว่าจะต้องทำยังไงถึงจะผูกมิตรกับคุณได้ แต่ว่าต่อให้เขาจะรู้ไหวพริบดี ฉลาดในการผูกมิตรผูกสัมพันธ์ในการเข้าหาใครรวมถึงเข้าหาคุณเนี่ย แต่เขาก็จะยังมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่ดี จะไม่ใช่คนที่แบบสมมตินะ ยอมตามใครสักคนนึงจนกระทั่งโงหัวไม่ขึ้นจนกระทั่งเสียศักดิ์ศรีอะไรอย่างเงี้ย ถึงจุดนึงเขาก็จะเป็นตัวของตัวเองและมีจุดยืนที่ชัดเจนนะคะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วเขาคิดที่จะ เหมือนกับว่าใช้เทคนิควิธีการหรือหาวิธีในการที่จะยังให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันหมุนเวียน มันยังมีแรงดึงดูด มันยังไปกันต่อได้นะคะ อาจจะเป็นในลักษณะสมมตินะ เป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพก็ได้อะ อืม นะคะ แล้วเขาก็คงจะพยายาม ทำให้ชัดเจนในเวนั้นนะคะ สรุปคือเขาคิดที่จะทำยังไงก็ได้เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยยังได้ป้วนเปี้ยนวนเวียนกันนะคะ เป็นมิตรภาพดีๆ เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขาก็จะเป็นมีความเป็นตัวของตัวเองสักหน่อยนะ อืม งั้นดูหน่อยแล้วกันว่า เอ่อ ถ้าอย่างนั้นจริงๆแล้วอะ คนคนนี้ทำไมเขา ทำไมเขาถึงแบบนิ่งเงียบหรือคุยกับคุณน้อยลงค่ะ ทำไมคนคนนี้ถึงนิ่งเงียบหรือคุยกับคุณน้อยลง ทำไมเขา ถึงนิ่งเงียบหรือคุยกับคุณน้อยลง เขาคือเขาจะกังวลน่ะ เช่น เขากังวลเรื่องงานอยู่ เขากังวลเรื่องการที่จะเดินทางไปมาหาสู่กัน คือคนคนนี้จะค่อนข้างเป็นคนขี้กังวลนะคะ นิดนึง แสดงว่าเป็นคนที่มีความกังวลหรือความนอยหรือว่าคิดอะไรบางอย่างละเอียดลึกซึ้งเกินไปจนกระทั่งแบบมันกลายเป็นข้อจำกัดเยอะแยะไปหมดเลยอย่างนี้ก็ได้นะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วเขาอาจจะไปยุ่งวุ่นวายกับงาน นะคะ หรือเขากำลังแบบกังวลว่า เขาจะสามารถพัฒนาหรือไปต่อกับความสัมพันธ์นี้จนมันประสบความสำเร็จได้ไหม ดูเขาเป็นคนมีไฟ ดูเป็นคนแบบ จะทำอะไรเราต้องสำเร็จอะเออ ถ้าเขาไม่แน่ใจหรือกังวลน่ะ มีแนวโน้มสูงว่าเขาอาจจะแบบ กลัวๆกล้าๆในการที่จะทำอะไรให้มันมากนักอะนะ เออ ออกแนวถ้าฉันตัดสินใจที่จะทำอะไรลงไปเราต้องสำเร็จอะค่ะ งั้นดูเลยแล้วกันว่าแล้วเขาจะ take action ยังไงกับคุณนะ แล้วเขาจะ take action ยังไงกับธาตุดิน เขาจะ take action ยังไงกับธาตุดินบ้าง เขาจะ take action ยังไง ก็อาจจะมีอะไรแบบบางทีมาสืบมาส่องมาเคลียร์ใจกัน มีการแสดงความรู้สึก นะคะ อาจจะมีการสมมติว่ามีการขอโทษก็ได้อะมีการให้อภัยกัน มีการแสดงความรู้สึกอะไรบางอย่าง มีการมาอ้อยๆ มีพลังงานในเชิงแบบอ้อนๆก็ได้ อ้อยๆ อ้อนๆก็ได้ นะคะ ซึ่ง จากไพ่เนี่ย ออมมองว่าการ take action ของเขาจะเน้นไปในเชิงสอดส่องมอง สืบส่อง อะไรอย่างเงี้ย เออ เสร็จแล้วถ้าเขามีเรื่องราวอะไรจะเคลียร์ใจกับคุณนะคะ เขาจะ แสดงความรู้สึกเลย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกในเชิงแบบหวั่นไหวน้อยใจชอบอ้อยอะไรเงี้ย เขาก็คงจะแสดงแบบ อาการในเชิงเหมือนเหมือนเหมือนจะถ่อมตัวเข้าหาคุณ เออใช้คำนี้ดีกว่า เหมือนจะถ่อมตัวเข้าหาคุณ แต่จริงๆแล้วอะเขาจะทำแบบนั้นก็เพราะว่าเขาเฮ้ยแบบมีเรื่องราวอะไรบางอย่างอยากพูดอยากเคลียร์อะไรเงี้ยค่ะ อืม คนคนนี้เขาจะค่อนข้างแบบผูกพันกับคุณมาก หรืออาจจะมียุ่งเกี่ยวกันด้วยเรื่องการเงินการลงทุนอย่างที่บอกนะคะ อืม การ take action เน้นไปในเชิงส่อง สืบ นะคะ แล้วเวลามีอะไรอยากจะเคลียร์กับคุณก็ เข้าหาคุณในลักษณะที่แบบ เวลาเขาเข้าหาคุณน่ะ มันจะดูไม่มีอีโก้ แต่พลังงานเขาอะมันดูเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างหยิ่งๆหน่อยนะ อืม แสดงว่าเขาจะติดต่อมาหาชาวธาตุดินใช่หรือไม่คะ แสดงว่าเขาจะติดต่อมา พูดคุยหรือ หรือยังมีปฏิสัมพันธ์กับธาตุดินใช่ไหม แสดงว่าเขาจะติดต่อมาพูดคุยหรือยังมีปฏิสัมพันธ์กับคุณใช่ไหม คือต้องบอกตรงๆว่าในบางเคสเนี่ยจะไม่มีนะ จะค่อนข้าง เลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดมากๆ อืม เพราะฉะนั้นในบางเคสอาจจะเป็นการบล็อกปิดกั้น เย็นชาจืดชืด แสดงว่าในเคสที่แบบเขาเงียบจริงๆอะค่ะ เอามองว่าเขาคงทำได้แค่สอดส่องมองดูคุณ แล้วก็หวั่นไหวอยู่ในที่ตั้งอะ มาสืบมาส่องมาโน่นนั่นนี่ โอ้ไม่ค่อยชอบอันนี้เลยส่อง แล้วก็ไม่พอใจอะไรบางอย่าง หรือว่าเขาอาจจะมีพลังงานในเชิงแบบ จริงๆก็อยากจะเคลียร์ใจนะ แต่แบบไม่พูดดีกว่า ไม่เอาดีกว่าค่ะ อันนี้คือในบางเคสนะคะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วการปฏิสัมพันธ์น่ะมันจะค่อนข้างแบบน้อยมากถึงไม่มีเลยอะ เป็นการเฝ้ามองดูอยู่ห่างๆด้วยความคิดถึงเฉยๆแล้วก็ ไม่ได้เลือกที่จะทำอะไรมากมายนัก ขอไพ่เพิ่มซิเขาจะปฏิสัมพันธ์กับชาวธาตุดินอยู่ไหมเงียบถึงคุยกันน้อยมากเขาจะปฏิสัมพันธ์อะไรกับชาวธาตุดินอยู่ไหม เหมือนได้แต่คิดถึงได้แต่คิดมากค่ะ ได้แต่คิดถึงได้แต่คิดมากแล้วก็เงียบพิจารณาอยู่ในที่ตั้งของตัวเองนะ คิดอยู่แต่กับภาระหน้าที่หนักเหนื่อยอะไรของตัวเองค่ะนะประมาณนี้เลย <laughs> แสดงว่าส่วนน้อยค่ะที่มาดูคลิปนี้ที่เขาอาจจะมีปฏิกิริยาในเชิงมาเคลียร์อ่ามาอ้อยมาแสดงอาการอะไรเข้าหาคุณนะนะ แสดงว่าส่วนมากคนที่ดูคลิปนี้คือแบบ ค่อนข้างปฏิสัมพันธ์กันน้อยมากถึงไม่มีเลยค่ะ อืม ส่วนมากของคนที่ดูคลิปนี้นะ ถ้าอย่างนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์เลยค่ะ แสดงว่าคนคนนี้ เขาไม่ชอบความคลุมเครือไม่ชอบความชัดเจน แล้วก็กังวลด้วยว่าถ้าเขาตัดสินใจจะทำอะไรอ่ะ มันจะต้องสำเร็จ เขาถึงได้มีความกังวลดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบางทีอ่ะการที่คนคนนี้ นิ่งเงียบหรืออะไรไปเลยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอะมัวแต่ไปมุ่งมั่นเรื่องงานก็ได้มันก็มีไพ่ในเชิงนั้นนะคะอันนี้แต่ละเคสไม่เหมือนกันมันต้องดูส่วนตัวเนาะ เอาล่ะดูหน่อยซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างค่ะแนวโน้มนะ แนวโน้ม มีไพ่ชาวกันชาวสิงห์ ต้องบอกว่าในบางเคสเอามาว่าส่วนน้อยความสัมพันธ์นี้จะเป็นการกักกันความสัมพันธ์จะมีการควบคุม control กันแบบไปไปกับกับไปไปกับกับไปไปกับกับกักกัก แล้วทำให้น่าเบื่อมากเลยอะไอความสัมพันธ์แบบเนี้ย on on off off ไปไปมามานะคะกักกักห่วงห่วงแหนแหนควบคุม control อะไรกันแต่แบบ ต่างคนต่างอยู่หรือว่ามีชามีมีความแบบสันโดษสูงอะไรอย่างเงี้ย นะคะอันนี้คือส่วนน้อยที่มาดูคลิปนี้แต่ส่วนมากส่วนมาก จะมี safe zone สูงมากค่ะอันนี้คือส่วนมากเพราะว่ามันต้องทำนายอ้างอิงจากพลังงานที่ขึ้นมาโดยรวมนะคะเปอร์เซ็นต์ที่เยอะคือแบบโอ้โหมีมี safe zone มากๆเลยอะ แล้วพยายามควบคุมสถานการณ์ฝั่งของใครของมันเช่น เขาไปควบคุมสถานการณ์ฝั่งเขามี safe zone อย่างยิ่งยวด คุณก็อาจจะอะไรของคุณก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแนวโน้มดูจะแบบดูยังไม่พร้อมค่ะเรื่องความรักความสัมพันธ์ อืมไม่ค่อยพร้อมนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างยาก มี safe zone สูงมากค่ะ ต้องใช้สติปัญญาในการดิวนะคะ อืม แต่บอกแล้วนะ ส่วนน้อยยังกักกักไปไปมามา กลับไปกลับมาจนเซ็ง <laughs> ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมฝากกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ออมทำช่องต่อๆไป ใครอยากสนับสนุนช่องนะคะ ใต้คลิปนี้จะมีเบอร์บัญชีของออมอยู่ สามารถโอนมาสนับสนุนช่องออมได้เลยนะคะ จะแจ้งสลิปหรือไม่ก็ได้นะคะ ถ้าจะแจ้งสลิปก็มีไลน์แปะไว้ให้แล้วเรียบร้อย วันนี้ออมลาไปก่อนนะคะ ชาวธาตุดินทุกคน บ๊ายบาย